วันนี้เรามาที่ อ่า สะพานแขวนแล้วนะทุกคน มา ไปกัน อุ๊ย ไม่รู้ว่าเปล่านะ จะพยายามนะทุกคนนะ ไป Let's go ไป เดินไปจ้า เดินไป เมื่อกี้เขาเอียงตูด สวัสดีทุกๆคนนะคะ เรามาอยู่ที่สะพานแขวนแล้ว เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ สะพานแขวนนี้ชื่อว่า 白石湖吊橋 นะ เตี้ยวเฉียวก็คือสะพานแขวนนั่นเอง ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วยนะจ๊ะ บรรยากาศดีมาก ทุกคน วิธีการมานะคะ ก็คือนั่ง เอ็ม อาร์ ที มาลงที่ เอ็ม อาร์ ที เน่หูนะคะ แล้วออกประตูหนึ่งนะ ออกประตูหนึ่ง เดินออกมาประตูแล้วก็เลี้ยวขวานะคะ เข้าไปในซอย เดินทะลุซอยมาคุณจะเห็นป้ายรถเมล์ที่เขาเรียกว่าเสี่ยว เสี่ยวเอ้อนะคะ ก็คือเสี่ยวเอ้อ แล้วก็นั่งรถเมล์ตรงนั้นแหละนะทุกคนเข้ามา สวัสดีจ้า เราอยู่ที่สะพานแขวนแล้วนะทุกคนนะ ตะกี้ตรงทางเข้ามา มันไม่ค่อยมีสัญญาณนะ มันจะเพิ่งมีสัญญาณตรงแถวๆเนี้ย เข้าแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะจ๊ะ อยู่ที่สะพานแขวนนะ เดี๋ยวให้ย้อนกลับไปให้ดู นี่มันจะเป็นอย่างนี้นะคะทุกคน สะพานแขวน อยู่ที่เน่หูนะคะ เน่หู ตรงนี้นะนอกจากจะมีสะพานแขวนแล้วก็ยังมีที่เก็บสตรอเบอรี่ด้วยนะ หน้าสตรอเบอรี่ สามารถมาเก็บสตรอเบอรี่ที่เนหูได้ มันจะเป็นแบบนี้นะคะ เขาเรียกว่า เอ่อ ภาษาจีนนะคะ เขาเรียกว่า 白石湖吊橋 นะคะ อืม สวยเนาะ ตะกี้มันไม่มีอินเทอร์เน็ตนะทุกคน เพิ่งมามีอินเทอร์เน็ตตรงเนี้ย นี่ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะคะ บรรยากาศดีมาก แดดดีแดดดี วันนี้วันจันทร์นะคะ นักท่องเที่ยวไม่ได้เยอะมาก ปกตินักท่องเที่ยวจะเยอะมากนะแถวนี้ นี่เขาเรียกว่า เออ มันก็เขย่าอยู่นะทุกคน มันเขย่าอยู่ เออ มันมีความตึงตัง ตึงตัง ตึงตังอยู่นะคะ ไป เดี๋ยวขออนุญาต ยืนไปข้างบนก่อน เพราะยืนข้างล่างมันรู้สึกว่าโยกๆอะ โยกๆแล้วรู้สึก เยอะ เขาเรียกว่าอะไร มันรู้สึกแบบหยบหยับ ๆ อะ เออ นะคะ เข้ามาแล้วฝาก กดไลก์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ ไปแล้ว เน็ตไม่ดีนะทุกคน มันอยู่บนเขานะ อยู่บนเขา สวยเนาะ เมื่อก่อนจะเป็นสะพานสีขาวนะ ตอนนี้เขาทำเป็นสีม่วง ๆ ออกสีม่วง ๆ นะ เออ ไปเดี๋ยวเดินหา หาคลื่นก่อน เดินหาคลื่นก่อน นี่นะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ สวยไหม? สวย สวยเนาะ
หน้าจอมันมืดจัง
มันปรับแสงให้ไงพี่ อือฮึ พี่ก็เปิดมาใหม่ก็ได้ เปิดใหม่
ไม่เปิดแล้ว เปิดจนสุดแล้วนะ
ไม่ ๆ ไม่ต้องไปปรับไอ้นั่นมัน ไม่ต้องไปปรับ กด กดปิดหน้าจอ แล้วก็เปิดหน้าจอใหม่อะ เพราะว่า iPhone มันชอบปิดแสงให้อะ บรรยากาศจะเป็นประมาณนี้นะคะ แดดจะร้อน ๆ นิดหนึ่ง
โอ้ย ยุง
<chuckles> ทำร้าย ทำบาปอีกแล้ว อืม อย่าไปฆ่าเขา นะคะ ไปเดี๋ยวเราจะพาเดินขึ้นไปข้างบนกัน เราไปตรง เราไปตรงแถว ๆ ฉายเฉาเหมย 好吗 ไหม
ไป
生态区 ฝั่งนี้เนาะ ไป เดี๋ยวเราจะพาไปตรงที่มันเป็น